ก็จะพาน้องฟางไป บ้านม่วงกันนะคะทุกคนไปอู่นะคะ ทีมช่างก็ทำถนนอยู่นะคะ ก็สามารถขับรถไปได้ค่ะทุกคน สรุปก็คืออาจจะมืดค่ำนะคะ ก็เลยได้ไปคาเฟ่แทนทุกคน ก็เป็นร้านคาเฟ่ที่ผู้ช่วยกับน้องฟางก็ไปนาเดียก็เคยไปนะคะ ก็จะไปกินข้าวร้านนี้บ่อยมาก ร้านประจำเลยนะคะ ผู้ช่วยก็จะไปกินบ่อยมาก very good มากเลยแบบ perfect มากนะคะ แล้วก็มีปลาด้วยนะคะ ที่ร้านแบบบรรยากาศน่าดีมาก น่าถ่ายรีวิวมาก อันนี้แบบก็พอแบบสั่งกินพอประมาณนะคะ แต่ว่าแบบ <gasps> หลังๆอะแบบไอติมด้วยพิซซ่าด้วยทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็คือแบบน้ำจิ้มไปก่อน แล้วแบบนางก็ชอบด้วยนะร้านนี้แล้วก็พามากินบ่อยมาก
ล่าสุดแบบของมันมันมีต้องมีมันก็ต้องมีนะคะทุกคนก็คือพิซซ่านะคะ
ก็อิ่มแล้วนะคะทุกคนแล้วก็จะกลับหน้าลุงพลกันนะลุงช่างกันนะคะ แต่ตลาดนัดแต่เราไม่ได้นัดตลาดไม่นัดเราก็ไม่นัดเหมือนกันนะ ทางนี้นะคะก็คือเส้นทางจากบ้านม่วง ไปประชาสามัคคีบ้านสอนศรีห้วยน้ำเที่ยงจำปาดงแล้วก็นาลุงช่างนะคะ ก็ขับรถไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะถึงเอ่อ ทางผ่านปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ ตอนนี้นะคะผู้ช่วยก็อยู่บ้านแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไป ดูหน้าหลังงานนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปดูหน้างานนะคะ หลังบ้านนะคะ ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ วันนี้ก็ สรุปก็คือเปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ทันอาจจะดึกนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะนี่นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ คอยสนับสนุนคอย support แล้วก็ บ้านทางนั้นนะคะก็ ก็เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็คิดไว้แล้วนะคะ ว่าจะทำยังไงต่อนะคะ เพราะว่าผู้ช่วยอยากได้ห้องส่วนตัวแล้วก็แบบมีห้องส่วนตัวนะคะ ทุกคนผู้ช่วยคิดแบบไว้แล้วจะแต่งห้องยังไงนะคะแล้วก็ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะไม่รู้จะพูดยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะ ก็ขอให้ดันๆกันด้วยนะคะ ทุกคนไปเลย ตอนนี้นะคะก็สี่โมงเย็นแล้วนะคะ ทุกคนก็นักเรียนก็จะเลิกเรียนแล้วนะคะ นาเดียก็กำลังจะ มาแล้วนะคะ ทุกคน มีแม่หายค่ะทุกคนตามหาแม่แม่หายเอ้ยแม่หายแม่หายไปไหนหนูหิวนมโอ้ใช่แล้ว แม่หายนะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่หน้าองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ก็กราบสักการะองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ใครที่สักการะบูชาขอพรหรือใครที่มีเอ่อยานสายยานบารมีปู่ปาริจิตหรือสายยานนาคราชนะคะ ก็สามารถมากราบไหว้บูชาขอพรท่านได้นะคะ ก็ท่านก็ให้โชคให้ลาภนะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่ได้นะคะ ก็คนที่ศรัทธาอย่างจริงใจแท้ก้นบึ้งของหัวใจนะคะ ก็จะ ได้รับโชคได้ลาภนะคะ แล้วก็อ่า ท่านก็เป็นทื่อเป็นผู้ที่ถือศีลด้วยภาวนานะคะน่าเป็นผู้ที่ถือศีลภาวนานะคะ ก็ อ่าก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับอ่า ทีมงานช่างถนนหน้าปู่ปาริจิตนะคะ ก็หลายๆ ทีมงานหลายๆ ทุกคนนะคะ ก็ยินดีกับแม่ดานะคะ ที่ได้ครัวใหม่แล้วก็พี่แอดเปรี้ยวพี่เปรี้ยวนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะอ่าก็ หลังคาก็ มุงหลังคาก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็ ก็อย่างที่ผู้ช่วยอัปเดตไปนะคะ ก็ต้องขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ก็ขอให้องค์ปับองค์ปู่บาริจิตคุ้มครองนะคะ ก็ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกนะคะ คอยปกปักรักษาคุ้มครอง เอฟ ซี แม่แม่ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย หรือจะเป็นเด็กแดง ตีนแดงหรือว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ ก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองปังๆขึ้นไปนะคะ ก็สาธุด้วยนะคะ สาธุแทนนะคะ ก็ นางปู่ก็ยังสวยเช่นเคยนะคะ ก็ผู้ช่วยก็จะพาอัปเดตไม่เบื่อนะคะ ไม่เบื่อแน่นอนนะคะ ช่องผู้ช่วยก็จะพาไป เที่ยวชมต่างๆนะคะ ก็จะไม่มีแค่ในพื้นที่นะคะ ก็อาจจะเป็นนอกพื้นที่ด้วยนะคะ ก็ อาจจะได้พาไปหลายสถานที่นะคะ เพราะว่า เอ่อ กุดเรือคำเรานะคะ ยังมีเอ่ออ่างห้วยสวงด้วยนะคะ แล้วก็มีเอ่อ สระดอกบัวนะคะ ทุกคน ดอกบัวที่ผู้ช่วยเคยพาไปนะคะ ก็ อ่าบางทีเราก็เหงาเนาะขนาดเรากินน้ำมายังเหงาเลยนะคะ ทุกคนขนาดเรากินน้ำมาเรายังเบื่อเลย มันก็ต้องเบื่อเรื่องปกตินะคะเบื่ออาหารก็เราก็ทุกคนก็มีความรู้สึกเบื่อนะคะ ก็ผู้ช่วยก็ไม่อยากให้ เอฟ ซี แม่แม่เบื่อนะคะ ก็ต้องถ่ายทำที่ มันเอ่อมีมีประโยชน์นะคะ <laughs> ถ่ายถ่ายทำที่เอ่อไม่ให้ไม่ให้ เอฟ ซี เบื่อนะคะ ตอนนี้นะคะ ผู้ช่วยก็อยู่หน้าองค์ปู่เช่นเคยนะคะ เดี๋ยวก็ จะพา เอฟ ซี มาไหว้นะคะ แล้วก็มาไหว้ด้วยนะคะ ก็ไม่รู้ไฟแช็กอยู่ไหนนะคะ ตามหาไฟแช็กนะคะ ก็เอ่อนาเดียขโมยไฟแช็กหนูไปนะทุกคนก็ เอามาได้เด้อพี่จะจุดเด้อทุกคน ปกตินะคะเห็นแต่ เอ่อเห็นแต่ เอฟ ซี จุดธูปไหว้พระขอพรนะคะ วันนี้ผู้ช่วยจะจุดธูปบ้างนะคะ ก็ไม่ใช่คอนเทนต์นะคะ ก็ขอพรจริงนะคะ ตอนนี้นะคะ ผู้ช่วยก็จุดธูปแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปไหว้ องค์ปู่กันนะคะ วันนี้นะคะ ผู้ช่วยก็จะมาไหว้พระไหว้พระขอพรขอองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ก็ วันนี้นะคะ ผู้ช่วยก็ ตั้งก็ไม่คิดเหมือนกันนะคะ ว่าจะได้มาอยู่ณที่ตรงนี้นะคะ ก็ ก็วันที่มานะคะก็ เคยอธิษฐานเอาไว้นะคะสามข้อนะคะก็ขอให้ได้มารำที่บ้านลุงพลหรือลุงช่างหรือว่า ขอให้ มีคนเอ็นดูหนูก็ได้รับพรนั้นแล้วนะคะก็ มีอีกประการหนึ่งนะคะที่ผู้ช่วยยัง น้องเฟิร์นยังไม่ได้นะคะก็ต้องวิงวอนนะคะขอให้ได้ไปคำชะโนดสักครั้งนะคะก็เป็นอธิษฐานที่ยังไม่เคยไปเลยนะคะก็อาจจะยังไม่ถึงเวลานะคะก็ เดี๋ยววันนี้นะคะผู้ช่วยก็จะมา จุดธูปขอพรองค์ปู่ปาริจิตนะคะก็ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะก็ให้แม่แม่ เอฟ ซี ขอพรให้แม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะก็ ก็จะ ก็จะขอพรให้แม่แม่ เอฟ ซี ด้วยแล้วก็ให้ผู้ช่วยด้วยนะคะก็ ตั้งนะโมสามจบนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสกาเลนะชยะชยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสกาเลนะชยะชยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินาสกาเลนะชยะชยะปาริจิตนาคราชมหาลาภผู้ช่วยก็ได้จุดธูปขอพรแล้วนะคะก็ขอให้ปู่ปาริจิตคุ้มครอง เอฟ ซี ยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะที่อยู่ กับลุงและก็รักป้านะคะก็ขอให้ แม่แม่ เอฟ ซี มีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนขอให้ร่ำรวยเงินทองขอให้ปังๆสิบห้าชั้นฟ้าเมืองบาดาลจตุมหาราชิกาเมืองสวรรค์ก็ขอให้รับรู้ว่า อ่า เอฟ ซี ก็ยังรักลุงกับป้านะคะก็ขอให้อยู่เป็นโพล่มโพล่มไทรให้กับยูทูบเบอร์และป้าและลุงแล้วก็เหล่าบรรดาที่รักนะคะก็ขอให้มีแต่คนเอ็นดูแล้วก็ขอให้ ยอด ของผู้ช่วยนะคะปังๆนะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะคะก็สาธุด้วยนะคะ
เหลียวถามเฟิร์นเป็นลูกแอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ น้องเฟิร์น
ใช่ครับน้องเฟิร์นครับ
น้องเฟิร์นเป็นน้องที่มาอยู่ที่สี่กอตั้งแต่แรก
ลูกสาว แอน
ๆ ที่น้องจะลำ ลำพญานาค
ช่องใครสักคนหนึ่งแล้วไปเจอน้องเฟิร์นก็ ทักน้องเฟิร์นบอกว่าเออน้องเฟิร์นนี่ เป็นลูกลูกแม่แอนใช่ไหมเออใช่ค่ะแต่แล้วก็มีคนทักน้องเขาเต็มเลย